ครับผมเนี่ยพอเราเปิดฝาวาล์วออกมาแล้วนะครับ เราจะเจอเนี่ยยางฝาวาล์วตัวเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นกาวที่อาจจะเป็นช่าง ก่อนนั้นเขาใส่มานะครับของ Honda นะครับไม่แนะนำให้ใส่กาวเพิ่มนะครับ ในตำแหน่งพวกนี้นะครับเนี่ย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เอ ฟ ซี ทุกท่านนะครับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Honda City ZX คันนี้นะครับปี สองพันเจ็ด นะครับก็วันนี้กะพามาเปลี่ยนยางฝาวาล์วกันนะครับ ก็คันนี้มีอาการรั่วซึมตามขอบแล้วนะครับน่าจะเกิดจากยางฝาวาล์วนะครับดูจาก รอยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับเนี่ย จากเบ้าหัวเทียนนะครับน่าจะมีการซึมจากยางฝาวาล์ว นะครับวิธีการถอดก็จะถอดน็อตนะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดตัวนะครับผม ถอดน็อตออกมาเลยนะครับแล้วก็จะ เอามาเปลี่ยนยางฝาวาล์วกันนะครับผม เนี่ยน็อต แปดตัวนะครับ เบอร์สิบนะครับเนี่ยเบอร์สิบ แปดตัวนะครับเนี่ยตามขอบนี้เลยนะครับก็วิธีการถอดอุปกรณ์ส่วนควบก็ลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับวันนี้ผมก็จะมา เปลี่ยนให้ดูแบบรวดเร็วกันนะครับเปลี่ยนยางฝาวาล์วในคันนี้กันนะครับผมอ่ะ พร้อมแล้วไปถอดกันเลยครับผม อ่ะ ถอดครบหมดแล้วนะครับก็ ให้จับยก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 นี่หลุดแล้ว อ่ะโอ้ว้าว พระเจ้า ครับผมเนี่ยพอเราเปิดฝาวาล์วออกมาแล้วนะครับ เราจะเจอเนี่ยยางฝาวาล์วตัวเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นกาวที่อาจจะเป็นช่าง ก่อนนั้นเขาใส่มานะครับของ Honda นะครับไม่แนะนำให้ใส่กาวเพิ่มนะครับ ในตำแหน่งพวกนี้นะครับเนี่ย Honda จะให้ใส่กาวแค่ตรงรอยต่อนะครับระหว่างฝาสูบกับ เนี่ย ตรงสายพาน timing นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว เราจะไปรื้อเอากาวส่วนนี้ออกมาก่อนนะครับผมไปกันเลยครับก็เนี่ยยางฝาวาล์วก็ แกะยางเดิมออกเลยนะครับ ออกเลย สภาพ จริงๆสภาพมันก็ยัง ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนะครับเพียงแต่ว่า มีการใส่กาวมานะครับเราต้องทำความสะอาดกาวนี้ให้หมด นะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดตัว ตัว ตัวครอบฝาวาล์วตัวนี้ เอาให้สะอาดนะครับแล้วก็จะใส่ยางใหม่กันเข้าไป เราจะไม่ใส่กาวแล้วนะครับ เราจะใส่กาวแค่เพียงนิดเดียว ในตำแหน่งรอยต่อของฝาสูบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดตัวนี้ให้สะอาดนะครับผมอ่ะ โอเค หลังจากที่ทำความสะอาดฝาวาล์วตัวนี้เสร็จหมดแล้วนะครับก็ เปลี่ยนเป็นยางใหม่กันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพันเบอร์นี้เลยนะครับ ของ ZX นะครับ หน้าตากัน นี่นะครับยางมันก็จะเป็นแว่นๆแบบนี้นะครับ ก็ลองดู ทาบดูก่อนว่ามันอยู่ฝั่งไหนนะฮะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า อ๋ออาจจะไม่ใช่ อ่ะสลับด้านนะครับ อ่านี่ต้องแบบนี้นะครับ อ่ะจัดเรียงยางให้สวยงาม นี่นะครับยางใหม่มันก็จะ มันจะเลยขอบมาแบบนี้นะครับสังเกตดูนะ เราไม่ต้องไปทากาวนะครับเพราะว่ายางตัวนี้มันจะไปกดทับฝาสูบนะครับ ทำให้น้ำมันมันก็จะไม่ซึมออกนะครับ ถ้าเป็น ยางที่เก่าแล้วนะครับแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยนะตัวนี้ นะครับไม่ต้องไปใส่พวกกาวพวกซิลิโคนเลยนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ได้แล้ว นะครับ ก็เอาไปประกอบที่ฝาสูบกันเลยนะครับผมไปกันเลย โอเคนะครับก่อนที่จะประกอบกลับคืนนะครับในตำแหน่งที่ใส่กาวนะครับ ตามคู่มือการใช้งานจากบริษัทนะครับให้ใส่กาวแค่ สองจุดนะครับผมจะใช้กาวของ ทรีบอล นะครับตัวนี้ นะครับ หรือจะเป็นกาวของ Honda โดยตรงเลยก็ได้นะครับเนี่ยจะใส่ในตำแหน่งนี้ นิดหน่อยนะครับประมาณ ศูนย์จุดแปด มิลนะครับแล้วก็ตำแหน่งนี้ นี่นะครับเท่านี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ มันจะเข้าไปอุดตันนะครับเนี่ยตำแหน่งแค่นี้นะครับ จาก โรงงานมาให้ใส่แค่เนี่ยครับสองจุดตรงนี้นะครับรอยต่อของฝาสูบนะครับ เราจะเช็ดนะครับส่วนที่กาวเลอะนะครับ นะครับ สองจุดตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ นะครับกับตำแหน่งนี้ รอยต่อระหว่างฝาสูบนะครับกับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยแค่นี้นะครับ เราก็ประกบกันเลย ครับหลังจากที่ ทำอะไรเสร็จหมดแล้วก็ จะมาประกอบฝาครอบวาล์วกันเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าโอเคนะครับแล้วก็ ยึดน็อตนะครับร้อยน็อตให้เหมือนเดิม ก็เวลาขันก็ขันทะแยงนะครับขันสองตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ตัวนี้ นี่นี้แล้วก็ขันข้างนะครับ ค่อยๆนะครับไล่ไปนะครับ เอาแค่พอตึงๆมือนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่มีประแจปอน อ่ะ เรียบร้อยนะครับสำหรับการขันฝาวาล์วนะครับก็ เสร็จสิ้นนะครับ ครับผมสำหรับการเปลี่ยนยางฝาวาล์ว ใน Honda City ZX ก็ มีวิธีขั้นตอนการทำประมาณนี้นะครับผมก็เพื่อเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี นะครับที่ใช้รถ Honda City ZX นะครับตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึง สองพันเจ็ด นะครับผมก็ ซื้อยางมาเปลี่ยนเองได้นะครับก็ถอดตามในคลิปที่ได้บอกกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, yeah.